นอนห้องใต้หลังคาครั้งแรกในชีวิตที่เชียงดาว
那我带大家来看一下
阁楼就怎么样呢？
这是日本的风格。บ้านฮาชิวิก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะคะ
格
เริ่มจากที่โถงนั่งรวมคือก็ญี่ปุ่นมากๆ
มาก
เราไปดูห้องน้ำกันค่ะ โอ้ใช่ฟังเปี้ยเลยปะแต่ประตูห้องน้ำคือมันก็จะเก๋หน่อยเลย ปิดไม่ค่อยเป็นดูที่พักกันแล้วก็สิ่งที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดก็คือ
มา ห้องอาคินะคะ ราคาคืนละ แปดร้อยห้าสิบบาทต่อคน
เป็นไงทุกคนห้องแบบเหมือนอยู่ญี่ปุ่นมากเลย ของก็คือมีครบมากๆเลย กดต่างๆ ไม้ตียุงก็มี ไดก็มี โอเคก็ราคาห้องพักคือละแปดร้อยห้าสิบรวมอาหารเช้าเย็นด้วยนะเอาของไปไว้ที่ห้องเสร็จแล้วก็ลงมาทานอาหารเย็นกันอากาศก็ฟินแล้วชุดเซตอาหารเหนือเป็นมื้อเย็นของเราในวันนี้
เช็คอิน แค่นั้น นี่คือ
คือเยอะและอร่อยมากๆจริงๆเซนนี้เขากินกันสองคนล้ำขนาดล้ำปะล่ำปะเหลือเลยเจ้า ใครที่อยากมาตามรอยนะคะ ติดต่อได้ที่เพจนี้เลย